สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ ตอนนี้ก็มานั่งเปิดคลิปกันตรง ลำห้วยเหมือนเดิม เป็นยังไงคะ ตอนนี้ ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าเกือบเก้าโมงแล้วเนาะ มันก็จะประมาณนี้ เพราะว่าแดดก็จะเริ่มจ้าขึ้นแล้ว ก็มานั่งเก็บบรรยากาศฟังเสียงนกเสียงอะไร จุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บไปก่อน วันนี้สาวดอยจะพาไปดูไปชมอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน วันนี้ก็ จะเป็นอีก อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็น เหมือนสาวดอยได้เกริ่นเกริ่นเกริ่นไปแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันดีกว่า มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรอย่างหนึ่งที่ คนเฒ่าคนแก่ในชนเผ่าของสาวดอยเขาจะจะใช้กัน ซึ่งตอนนี้มันหาดูยากเพราะว่า ยุคนี้สมัยนี้อะไรๆมันก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นอุปกรณ์การใช้งานที่เราใช้ ในชีวิตแต่ละวันมันก็จะเปลี่ยนไป ก็เช่นเดียวกับหม้อข้าวหม้อแกงเนาะ เมื่อก่อนก็ใช้หม้อดิน หม้อดินกัน แม้แต่กระทะก็จะเป็นกระทะหม้อดินที่ทำแบบเหมือนเป็นใช้ดินปั้นเอา แต่ว่าเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยจะมีแล้วหายาก มีอยู่มันจะมีในที่โรงปั้นโอ่งดินหม้อดินไหดินอะไรประมาณนี้ แต่ว่า ทั้งเขาทั้งเราเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยจะใช้กันแล้ว ไอ อันที่สาวดอยจะให้ดูในคลิปวันนี้ก็เหมือนกันเมื่อก่อน ตอนนี้มันหายากแล้ว แล้วก็ถามว่ามันมีอยู่ไหมมีนะ แต่ลักษณะการทำของเขามันจะเปลี่ยนไป เนื่องจากว่าใช้วัสดุในการทำต่าง แต่ที่สาวดอยจะเอาให้ดูในวันนี้ มันทำมาจากไม้ที่เป็นธรรมชาติ อันที่จริงมันจะมีที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้กว่านั้นอีก แต่มันได้ หายไปแล้ว แต่สาวดอยเดี๋ยวจะจะลองเสาะหาดูว่ามันยังมีมันยังมีให้เห็นอยู่บ้างไหม แล้วมันจะเป็นอะไรปะ เดี๋ยวตามสาวดอยมาดูกันเลยจ้า นี่วันนี้ก็ เหมือนเดิมให้ดูบรรยากาศรอบทิศรอบทางก่อน นี่เห็นไหมคะ สวยไหมสวยไหม บรรยากาศสวยๆของลำห้วย เดี๋ยวเราก็จะได้ ไปกัน ปะได้เวลาไปดูแล้ว สาวดอยจะพาไปดูอะไร ตามมาเลยจ้า มาค่ะ วันนี้สาวดอย จะพามาดู แทนแทนแทนอะไรเอ่ย อันเนี้ย บ้านสาวดอยเขาเรียกว่าอะไรนะ กล้องกล้องยาสูบ แบบของคนแก่คนโบราณเขาสูบกัน อันนี้แม่สาวดอยแกสูบอยู่ แต่แกไม่ค่อยสูบบ่อยหรอก นานๆทีมันแล้วแต่เนาะ แกก็ทั้งเคี้ยวหมากทั้งอะไรด้วย เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้มันจะ อันนี้จะทำจากไม้ พอเขาทำทำ เนี่ยเขาจะขัดอย่างดี อันนี้มันก็โหอันหนึ่งก็แพงนะคะ เป็นร้อยนะคะเนี่ย <laughs> แต่เมื่อก่อนนี้จะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาจะเอามาจากไม้ไผ่ทำจากไม้ไผ่ ตรงไม้ไผ่ตรงที่เป็นช่วงที่เป็นรากไม้ไผ่นะคะ ที่มันตันๆ แล้วเขาก็จะมาเจาะรูแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เขาก็ทำจากไม้ แล้ว ไม้ที่เขาจะเอามาทำตัวเนี้ย มันจะต้องเป็นไม้ที่มีลักษณะ มีความโค้งงอมาก่อนแล้วด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะมาทำเอาแบบนี้เลยไม่ไม่นะ ถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนที่สาวดอยเคยเห็นนะโอ้ยตอนนี้ก็แกสูบอยู่เนาะเนี่ยส่งกลิ่นออกมากลิ่นเหม็นมาก <laughs> ฉุนมากเลยเออทนเอาทนเอา แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็น นี่เอาด้าย เอาด้ายมาพันไว้ด้วย ดู คนโบราณนี่เขาก็มีความคิดไอเดียอะไรที่ดีนะสาวดอยไม่อยากจับอะพอจับแล้วกลิ่นมันอันนี้นานมาก อันนี้เขาใช้ด้ายพันพันไว้ด้วยเพราะอะไรมันไม่แน่นพอ ต้องหาอะไรมาพันมันแน่นพอ มันไม่แน่น เห็นไหมคะ มันจะมีรูเจาะรูรูเชื่อมถึงกัน ส่วนตรงตรงตรงเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กอลูมิเนียมเขาจะเขาจะใส่ลงไป เขาจะฝังลงไป เพื่อว่าเวลาเขา เขาสูบเนี่ยเขาใส่ยาเนี่ยเขามันก็จะต้องเป็นจุดไฟใช่ไหมเนี่ยสาวดอยเห็นแม่ เห็นแม่แกทำสมมติวันนี้เอายาสูบมามามาให้ชมมาให้ดูด้วยเนี่ย สาวดอยเห็นแม่ทำอย่างนี้นะเนี่ยเขาก็เอาเอาใส่ แกก็อัดลง <laughs> อัดลงแล้วก็อัดคาไว้ให้แบบนี้เลยนี่สาวดอยอันนี้เอาก็อัดไว้อย่างนี้ เนาะแต่คนแก่เขาสูบอ่ะเขาจะอัดเยอะกว่านี้อัดแน่นกว่านี้ แล้วทีนี้พอเขาจุดไฟก็เนี่ยก็ใช้ ก็สูบสูบสิคะ เออเนาะ ไอเราก็แม่คงจะไม่ข้ามให้ละค่ะกลิ่นมันคือมันฉุนจริงๆวันนี้สาวดอยแค่มาให้ดู เนี่ยแล้วช่วงตรงเนี้ยเวลาสาวดอยเคยเห็นเขาทำนะเมื่อก่อนคนแก่คนเฒ่าคนแก่เมื่อก่อนนี้เขาไม่ซื้อหรอกแถวบ้านสาวดอยอ่ะสมัยปู่ย่าตายาย คนส่วนมากเป็นผู้ชายจะเป็นคุณตาคุณปู่หรือพ่ออะไรเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเหลาเป็นอ่ะเขาจะไปตัดเอากล้องไม้ไผ่ที่เป็นส่วนรากที่มันมีลักษณะโค้งงอแล้วก็มามาขัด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 มาตัดแต่งเมื่อก่อนนี้จะมีอีกแบบนะแต่ว่าสาวดอยยังไม่เจอเอาไว้สาวดอยไปเจอที่ไหนเดี๋ยวสาวดอยจะลองเอาเก็บภาพมาให้ หรือเอามาเก็บไว้ดูเหมือนอนุรักษ์ไว้อะเนาะอันเนี้ยเขาทำลักษณะเป็นวงกลมไปละแต่ว่าในเมื่อก่อนสมัยก่อนที่เป็นที่ทำจากรากไม้ไผ่อะ มันจะปลายมันจะแหลมแหลมปลายมันจะแหลมแหลมแหลมตรงข้างบนแหลมตรงข้างล่างอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะเหมือน สามเหลี่ยมเหมือนมันมีสี่เหลี่ยมอะแต่มันจะมันจะมันเหลี่ยมจะเป็นหัวแหลมแหลมแล้วก็แหลมแหลมข้างล่างแหลมข้างบนอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เขาใช้ไม้ตัวอื่นทำ เนี่ยแล้วทีนี้เขาก็ต้องมีเหล็กฝังลงไปข้างในถ้าเป็นสมัยก่อนที่สาวดอยเห็นเขาทำ ที่เขาเอาไม้ไผ่ทำเขาจะไม่มีเหล็กฝังอย่างนี้เขาก็จะ ก็จะสูบไปอย่างนั้นแหละพอมันไหม้ข้างในมันกลวงๆอ่ะมันไหม้พอเขาสูบบ่อยๆมันไหม้มันไหม้ มันบางลงบางลงเขาก็ทิ้งไปแค่นั้นเอง โอ้โหนี่ดู เป็นยังไงคะ <laughs> ของโบราณ มันก็เขาเรียกเขาเรียกกล้องยานะที่นี่นะ แต่ที่อื่นจะเรียกยังไงอันนี้สาวดอยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นของฝรั่งนี่ เขาจะเป็นแบบยาวไปเลยเขาจะมีกล้องสูบแบบ ที่นี่ก็มีขายเหมือนกันนะที่ว่าที่เขาทำเอาอ่ะทีหลังอ่ะเขาใช้ตัวไม่ไม่ได้ใช้ไม้แต่ว่าอันนี้มัน แต่ว่าอันนี้มันเป็นไม้แล้วก็เป็นไม้ส่วนที่เป็นแกนของไม้แน่นๆเลยนะเพราะว่ามันต้องทนตัวเนี้ย เพราะว่ามันต้องทนความร้อนได้ถ้าเป็นเนี่ยขนาดในเนี้ยมันยังไหม้เลยเห็นไหมคะขอบขอบมันก็ยังไหม้เลย อ่ะก็ มาให้ดูให้ชมกันประมาณนี้แล้วทำไมเขาต้องใช้อันนี้ ใช้อันนี้ก็เอาไว้ที่สูบนี่ก็เริ่มละพอมันพังก็เปลี่ยนเอาใหม่ไปตัดเอาใหม่ได้อันเนี้ยมันหาง่ายเนาะไม้ไผ่บ้านเรามีเยอะแยะ แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำที่สูบเหมือนแบบคล้ายๆของฝรั่งก็ไม่รู้เหมือนกันละเมื่อก่อนก็คงจะยังคิดไม่ออกมั้ง <laughs> หรือว่ามันทำสาวดอยว่ามันทำยากอะที่ว่ามีที่สูบอยู่ในตัวแบบปล้องอยู่ในตัวติดกันเชื่อมเป็นอันเดียวกันสาวดอยว่ามันทำยากกว่าอันนี้อันนี้มันแยกแบบนี้ง่ายแล้วตัวเนี้ยมันก็หาหาง่ายด้วยปล้องไม้ไผ่เล็กๆแบบเนี้ยมีเยอะเนาะที่ไหนก็มีมันพังมันเสื่อมก็ตัดเออก็เอาไปทิ้งตัดทิ้งแล้วก็ตัดเอามาใหม่แค่นั้นเอง อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ มาให้ ดู กล้องยาสูบของคนโบราณดูว่าชาวกะเหรี่ยงหรือว่าส่วนมากจะสาวดอยจะเห็นแต่ชาวกะเหรี่ยงแล้วยิ่งถ้ายังอยู่บนดอยเนี่ยเขาก็จะสูบกันเยอะอยู่แบบนี้นะคะ ปะสำหรับคลิปนี้ช็อตนี้ก็ กล้องยาสูบก็แค่นี้ก่อน แล้วเนี่ยยาสูบอันนี้เป็นยาสูบแบบชนิดเขียว อันนี้รู้สึกว่าแม่จะทำคนเดียวเนี่ย อันนี้จะเป็นสีเขียวๆนะสีเขียวๆอันนี้ปลอดสารพิษเพราะว่าแกปลูกแกจะปลูกรอบบ้านอยู่แถวๆแกปลูกแถวๆนี้แหละแกปลูกเองพอใบยาสูบมันแก่แล้วแกก็เอามาหั่นหั่นแล้วก็ตากแห้งตากแห้งพอแห้งแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยหั่นฝอยๆแล้วตากแห้ง แต่ที่เขาขายก็มีแต่ถ้าถ้าซื้อที่เขาขายบางทีเราก็ไม่รู้อะเนาะที่เขาปลูกขายอ่ะเขาอาจจะมีพ่นยาอะไรกันแมลงแต่สาวได้ว่าใบยาสูบมันไม่ต้องพ่นยาเนาะเพราะว่าใบยาสูบเนี่ยมันก็เหม็นฉุนของมันแมลงมันกล้ายุ่งอยู่แล้ว <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยว คลิปนี้ก็ให้ดูกันแค่นี้ก่อน มาให้ความมาแบ่งปันความรู้วิถีชีวิตคนโบราณนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องให้คนโบราณเขาคาบสูบแต่ไม่เอาดีกว่าเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ กล้องยาสูบแบบนี้บ้านไหนยังมีใช้กันอยู่หรือว่า ยังมีการผลิตอยู่ ถ้าบ้านไหนมีก็เอามาแลกเปลี่ยนเอามาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันความรู้ที่เป็นอะไรก็ตามที่มันเป็น มันอยู่ใน บ้านพื้นที่ของแต่ละแต่ละที่แต่ละท้องถิ่นแต่ละจังหวัดเอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศ จะเป็นโซนไหนบนโลกใบนี้ถ้าได้มาดูช่อง YouTube สาวดอยใครบ้านไหนมีอะไรก็มาบอกกันได้เนาะเราก็จะได้ไปติดตามดูเออบ้านเธอมีอย่างนั้นบ้านฉันมีอย่างนี้แล้วก็ มันไม่เหมือนกันหรอกสาวดอยว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่มันเป็นของท้องถิ่นเป็นของเราเองมันไม่มีบ้านไหนที่จะเหมือนกันขนาดว่าหมู่บ้านหมู่หนึ่งกับหมู่สองก็ยังมีไม่เหมือนกันเลย เพราะอะไร ก็มันเป็นเพราะวิถีชีวิตแต่ดั้งเดิมของแต่ละคน เราอาจจะไม่ได้ อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ต้นทุกคนมีที่มาแต่เดิมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เหมือนชนเผ่ากะเหรี่ยงโปของสาวดอยเองชนเผ่ากะเหรี่ยง ที่สาวดอยได้ฟัง เขาเล่าตำนานต่อๆกันมาเราก็ไม่ใช่ คนพื้นที่ตรงนี้ หรือไม่ได้จุดกำเนิดไม่ได้อยู่ในพื้นแผ่นดินสยามมาแต่เดิมด้วยซ้ำ แต่บรรพบุรุษของเราเล่าให้ฟังว่าดั้งเดิมทีของเรานู่น มาจากแผ่นดินใหญ่ <laughs> มาจากแผ่นดินใหญ่แต่ว่าโซนไหนของแผ่นดินใหญ่ไม่รู้เพราะว่า ในในอดีตกาลเนาะมันยังไม่เป็นประเทศมันยังไม่เป็นอะไรมันก็อพยพกันไปเรื่อยๆแล้วก็แตกหน่อแตกกอแตกเผ่าแตกพันธุ์ขยายกันไปเรื่อยๆก็มีนานาเผ่านานาชนชาติ แต่เอาเถอะไม่ว่าจะเป็นนานาเผ่าไหนชาติไหนชนไหนเราทุกคนบนโลกใบนี้เราคือพี่น้องกัน เรามาจากแม่องค์เดียวกัน เรามีพระเจ้าองค์เดียวกัน แต่ พระพุทธเจ้าหรือพระศาสดาของ ที่เราเรียกว่าเป็นพระศาสดาของแต่ละศาสนาอันนั้นสำหรับสาวดอยสาวดอยเรียกว่าเป็น เป็นยังไงล่ะ เป็นครูอาจารย์ที่จะ มา แนะนำหนทางพาเรากลับคืนไปหา พ่อแม่องค์เดิมในแดนเดิม <laughs> ในจุดเดิมที่มาอันนี้ก็ สาวดอยเป็นเป็นความเข้าใจของสาวดอยคนเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจ ถ้ามีใครมีอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับกับคลิปนี้กับอุปกรณ์การสูบยาของคนโบราณที่บ้านสาวดอยที่สาวดอยได้นำเสนอไป อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ